การซ้อมเขามีตลอดไหมคะหรือว่าเขาต้องซ้อมทุกวันหรือว่าซ้อมเป็นบางช่วงบางช่วง
อ๋อมันคือว่ามันนี้เลยมันเป็นมันจวง
ค่ะ
การโรมนี่ เอ่อคือว่าเด็กที่มาโรมนี่นะ อ่าประมาณก็เราก็ ไปปีถึงสิบเปีนะ
ค่ะ
ซึ่งการโรมนี้ก็มาเรื่องนี้ก็เป็นจวงเพราะว่าโรงเรียน อันนี้โรงเรียนด้วย อ่าช่วงนี้นี่เราการโรมอยู่เลยประมาณช่วงนี้เด็กเกือบที่สิบ
อืม
ในเรื่อง โรมอยู่ช่วงนี้ อาทิตย์จันทร์เลย อ่าตรงอาทิตย์จันทร์ต่อหลังจากนั้นบอกการเรียนของโลกล้านนี่มันมาของเด็กกัน
ค่ะ
การเราเริ่มในที่ห้า
อืม
นี่เริ่มในที่ห้า เริ่มที่ห้าโดยเริ่มเด็กนู้นก็ได้เหลือเร็ว การโรมประมาณโรงแรมเดือนนู้นต่อปี
อืม วันหนึ่งซ้อมนานไหมอะคะ
อืม ที่ห้าก็ผมไปเดี๋ยวเราที่ไปกันนกเด็กแล้ว
อืม
เราเด็กโรงเรียนมัน มันการบ้านบ้างไรบ้าง
ค่ะ